โอเคครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กิจกรรม ที จี พี แอล Play with You ครับอยู่ผมนาย Asking นะ หลังจากเกมแรกครับเราก็ได้ลงสนามครับ โชว์ทักษะเล็กน้อยๆครับที่หนุ่มนูบเขาหนุ่มนูบอย่างผมนะ
Welcome to the Howling Abyss.
เล่นกันครับก็ชนะไม่ได้ครับส่วนเกมสองเรามา cast ดีกว่าครับก็ โอเคครับก็อยู่ในโหมดออกกลางนะส่วนฝั่งมาดูลูเตอร์ครับฝั่งทีมสีฟ้าเป็นเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับเล่นอานิเวียนะฮีโร่ออฟนิเวอร์ครับเล่นเอสเซียครับคุณฮานาชิเล่นแอชครับมาสเตอร์ยีเล่นด้วยคุณ ปองกีคอนครับแล้วก็ทาเบเล่ครับเล่นมามิดฟอร์จูนส่วนทางฝั่งทีมสีม่วงครับมีทางจิ๋วครับเล่นมิดฟอร์จูนนะมีคุณออแคสโฟเอวันเล่นลักครับมีคุณซัมซุง จี เอส ทู ครับเล่นทีโม
Minions have spawned.
มีแบงซ่าห้าแปดเจ็ดครับเล่นทางวอลคุงและคนสุดท้ายครับเป็นบับเบิลเล่นทางเคนเน่นนะก็ เมื่อกี้ก็มีการตอกต่อเล็กๆน้อยๆไปครับ นี่ปาอูแล้วดูครับเลือดอานิเวียหายไปเป็นข้อครับแล้วฝั่งนี้ครับหลุดไปถึงสองคนเลยหรือไงครับ เออทำไมเขาหลุดหรือเขาไงก็ไม่รู้ครับแล้วตอนนี้ครับก็มาออแล้วและอานิเวียครับอานิเวียครับโดนเข้ามาครับแปะเข้ามาไลฟ์ไปดิ้งแล้วก็แล้วก็แปลเป็นไข่แล้วลุมไข่กันอยู่แล้วไข่แตกครับเรียบร้อยเป็น first blood ของมิดฟอร์จูนครับ ไข่แตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ไข่แตกครับเป็น first blood แรกแล้วโอ้เขาถ่ายป้อมกันเลยครับฝั่งนู้นไม่มี spell หนักๆครับที่จะมาเคลียร์ minion ได้ไวๆนะก็ เละครับ นี่ครับผ่านไปแป๊บเดียวเลือดหายไปเป็นข้อครับ แล้วสองคนนี้ก็ยังไม่เล่นครับดูครับเขาก็รอออกของกันอยู่นะ เอสเดียวครับก็เนี่ยโดนดักซุ่มอยู่ครับโป่งอยู่แล้วเข้าวาโกนแล้วไล่บายดิ้งล็อกขาไว้แล้วเนี่ยครับรีเทนต่อแล้วโดนข้าของมิฟอร์จูนแล้วก็เป็นเคนเน่ครับที่ปาดาวกระจายเก็บทาง แอดไปได้ครับแล้วมีรักครับเสริมกองมาช่วยครับ แต่มาตะยีมิฟอร์จูนอีกฝั่งหนึ่งก็มาครับสองนาทีครับสองศพครับทางฝั่งทีมสีม่วงได้ไป ไปดูครับฝั่งนู้นครับแกก็ดักซุ่มแล้วดูโอ้โหทีโม่ออกมาล่อครับ แล้วนี่ผมมิฟอร์จูนโดนทีโม่ยิงหนึ่งทีสองทีแล้วติดพีแล้วติดพีโอ้โหแล้วไล่ยิงเรื่อยๆดูครับดูว่าเก่าแล้วเกินแล้วอยู่กลางวงขนาดนี้แล้วหูแล้วถอยออกมาแล้วมาตะยีโดนเข้าไปสับโดนเข้าไปสับแต่อยู่กลางวงครับพยายามเอาทีโม่แล้วโดนวอลคงเอากระบอกเข้าหัวแล้ววิ่งหนีกลับมาแล้วก็ไม่รอดเป็นฟอร์จูนยินลาสคิวครับการช็อตเก็บคิวทางมาตะยีไปได้ครับ สองนาทีสี่สิบวิครับสามต่อศูนย์ครับ รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะเละครับ นี่ครับบอกให้รีบเรารีบกดไวๆครับ ไม่เป็นไรครับเกมเมอร์ที่ดีต้องรีบเล่นครับ วิธีปาดาวกระจายมาติดครับ ฟอร์ดบายบายครับ สีเซนครับโดนอีก แม่นกันจังครับทางทีมสีฟ้าครับแล้วดูครับมีฟอร์จูนเข้ามาการติ เคลียร์ minion อย่างไวอ่ะ คือฝั่งนี้ก็มีตัวเคลียร์ minion ทั้งสองฝ่ายครับแต่ฝั่งไหนครับจะเคลียร์ minion ได้ไวกว่าครับแล้วมีมีการต่อ แล้วแอแล้วทางโลนล็อกสำหรับทางเอเรียลแล้วก็รอดมาได้ครับเพราะว่ามีกำแพงน้ำแข็งจากทางอานิเวียเข้ามานะ แล้วโอ้โห stun ไว้ได้ครับเนี่ยครับท่าของทาง แฟลตฟอร์สครับ โอ้โหแล้วล็อกขาไว้ได้ครับโอ้โหแล้วเป็นทางเคนเนนที่เก็บทางอนิเวียไปได้แล้วมาสเตอร์ยีเข้ามาแล้วเขากดปลาเรียงกันสี่ตัวแล้วก็เป็นวอลคุงครับที่เก็บทางมาสเตอร์ยีครับที่แหลมเข้ามาได้ครับ สามนาทีครับห้าศพ ห้าศพในนี้แล้วโหว้าแล้วทีโมดักอยู่ในป่าแล้วยิงครั้งหนึ่งที่สองทีแล้วกำลังจะตายครับสำหรับทางมิดฟอร์จูนของทางฝั่งทีมสีฟ้าครับ แล้วก็แล้วก็นี่ครับ ulti ไปทีโอ้โหแล้วโดนมิดฟอร์จูนครับสาด skill มาเลยเหมือนกันนะของทางทีมสีม่วงครับเก็บไปได้ skill ของเขาก็คือ Make it rain ครับ skill ที่เป็นน้ำแข็งนั่นเองนะพ่นไอ้พ่นลูกปืนครับ แล้วป้อมหน้าจะแห่ครับ อันนี้เวียเลเวลหกเมื่อไหร่ครับเขาจะมี skill ulti ของเขานะที่เปิดเคลียร์ minion ได้ไวมากๆครับ อ่าแล้วโดนล็อกครับ Light Binding ก็โดนซีเซนไปหนึ่งทีสำหรับทางเอสเดียวนะ แล้วแอดครับก็มายิงต่อเรื่อยๆครับตอนนี้ต้องรอเลเวลหกอย่างเดียวครับคุณแล้วมาสเตอร์ยีโดดเข้าไปสามครับแต่เขาเปิดเกาะให้กันหมดครับแล้วมาสเตอร์ยีโดนซีเซนโดนล็อกโดน Light Binding โดนทุกอย่างแล้วมิดฟอร์จูน ulti มาจากแนวหลังครับแล้วเก็บไปได้หนึ่งคนแล้วเก็บไป triple kill แล้วมิดฟอร์จูนทีสีม่วงคุณจิ๋วครับเก็บแอดเก็บเอ็นเดียวแล้วก็เก็บมาสเตอร์ยีครับส่วนทางลักครับไปเก็บมิดฟอร์จูนฝั่งทีมสีฟ้าได้ครับด้วย Final Spark ครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเปิดตัวเปิดประเด็นชั้นนำครับนี่เราต้องมีคนกลางคนอย่างนี้ภายในทีมเยอะเหมือนกันนะ แล้วเนี่ยครับรอครับรอสีอืมเนี่ยก็ยังโอ้โหนะกลางกำแพงมาแล้วแต่เขาเป็นเลนส์หมดเลยครับ ก็ครับป้อมก็แหกไปเรื่อยๆครับมาสเตอร์ยีครับเข้ามาอีกแล้วครับเข้าไปอีกแล้วโอ้โหแล้วโดนล็อกโดน Light Binding โดนตีเซนโดนแพ้อีกเลยครับโดนทุกอย่างครับโดนทุกอย่าง แล้วก็รอดตายกลับไปครับ ต้องรอนี่ครับเลเวลหกครับถึงจะแบบเคลียร์ได้ไวๆครับเอาเอาแล้ววอลคูครับโดนเข้าไปนะนี่ครับ โหแล้วแอดออกเป็น ดูหน้าเขาดิแคนครับโหแล้วดูมิดฟอร์จูน เข้าไปเหยียบเอ็ดหนึ่งดอกอีเนตอร่อยสองดอกครับแล้วโหแล้วโดนลุมแน่นอนแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นลาครับที่เก็บไม่ได้แล้วนี่ครับถูทางแอดครับโดน Light Binding เข้าไปครับแล้วก็โดนเรียบร้อยโดนไลกิ้งตายไปแล้วเมื่อกี้ของลาครับแล้วเนี่ยครับแนวหลังไล่แล้วอูมาสเตอร์ยีครับเอายังไงเอาไงเอากันแล้วก็ตายครับเรียบร้อยครับเป็นทางทีโม่ที่เก็บมาสเตอร์ยีไปได้ครับ คือนี่จะตายแล้วโหนี่ครับยูอันติของทางอานิเวียครับลดลดเลือดลดมานาตัวเองเป็นโอ้โหแล้ว ปาดไปครับน้องเอสเดียครับไม่ตายครับ skill ของเขานะ แล้วเนี่ยเอสเดียกำลังตายโดน Light Binding ครับโดนลูกอย่างครับแล้วโอ้โหเนี่ย Final Spark แถมมาแล้วก็เป็นแอดที่เก็บทาง <laughs> ทางมิสฟอร์จูนทางทางทีมสีม่วงได้ครับแต่ทางเอสซีอาร์ก็โดน Final Spark ครับตัดหัวขาดไปครับและนี่ครับทีโม่ครับยืนนิ่งเลยครับ skill passive ของทีโม่นี่มัน กลัวต้นตึกจริงๆครับ นี่ครับใส่ skill เขาเรื่อยๆนะ skill กากาเชีย Storm นะ ก็ทำการวาดทำวงน้ำแข็งนะครับแล้วก็ ลด damage ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว Make It Rain นะสำหรับทางมิสฟอร์จูนแล้วกาด ulti แล้วเขายืนเฉยเลยครับเขาหลุดออกมาจาก ulti แล้วนี่ครับ Make It Rain สวนแล้วกาด ulti เข้ามาโดนสี่ตัวต้องถอยครับมีการกดฮิวช่วยไว้จากทางแอนนิเวียครับโอ้โหแล้ว Light Binding แล้ว reset มาแล้วไม่โดนแล้วเปิดก่อน ulti แล้วทางเคนเน่นครับวิ่งเข้ามาครับเก็บทางแอดไปได้ก่อนแล้วเป็น double kill ของทางเคนเน่นที่เก็บทางมิสฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วทีโม่ก็ยังไม่ออกมาครับแล้วเนี่ยเคนเน่นกันจะตายแล้ววอลคูเข้ามามาแล้วเก็บเอสเซียครับแล้วก็เป็น ทางลักครับที่เก็บทางมาสเตอร์ยีไปได้เอสเซียก็รอดไม่ได้เฉยครับและเป็น unstoppable ของลักครับสวัสดีครับคาชาครับ คาชาครับเดี๋ยวจบเกมนี้ครับเราขอคุยหลังไมค์ครับคุยกันตรงนี้ง่ายๆครับ แล้วโหแล้วนี่ครับรอดไปได้ครับแล้วกลางน้ำแข็งมาสำหรับแอนนิเวียครับ skill ของเขาคือ อ่านชื่อไม่ออกครับ โอเคนะสำหรับแอนนิเวียมันตัวที่ต้องใช้ mana เยอะโหแล้วปาดมาก็ไม่โดนเลยครับสำหรับทางเอสเซีย skill ulti ของเขานะ โหออกมาเป็น Phantom Dance ครับไม่ได้ไม่ได้สาย เอ พี carry นะเป็น เอ ดี carry ครับ โดนมาอ้าวอ้าวแล้วอุ้ยมีเมเมเมอีกเลนสวนมาด้วยนะ ผมไม่บอกครับผมเป็นความลับของผมนะ โอ้แล้วนี่ครับไปยืนอยู่กลางวงแล้วมี เหยียบพงเหยียบเห็ดกันไปแล้วแล้วโอ้โหมีการกดฮิวมาแล้วอ้าวมาสเตอร์ยีครับแกไปเหยียบโดนเห็นแล้วแกเดินเข้าไปดูพยายามจะฟันครับแล้วก็เป็นวอลคุงครับที่เก็บไปได้แล้วนี่ก็เดินเหยียบเห็ดอีกแล้วสำหรับทางมิดฟอร์จูนเป็นวอลคุงที่เก็บ double kill ไปได้ครับ เดินเหยียบเห็ดไปเฉยเลยดีวีครับ แล้วก็เรียบร้อยครับรีบเอาป้อมรีบเอาเรื่องเอาราวเลยนะ เราไม่บอกครับข้าชายครับเราจะคุยอะไรกันครับ เราเป็นคนดี โอเคครับเดี๋ยวเราบอกให้เดี๋ยวเราบอกให้ครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเขียนของผมนะ ตอนนี้ครับสกอร์ก็แปดนาทีครับสิบเก้า สิบเก้าต่อหนึ่งครับ แล้วผมรู้ยังมิดฟอร์จูนครับยังไม่เลิกซ่าครับแล้วมาสเตอร์ยีเดินไปเหยียบเห็ดแล้วเข้าไปฆ่าแล้วนี่ครับเป็นมาสเตอร์ยีที่ shutdown ทางเอ็นเอ็นไม่ได้แล้วตีแล้วตีแล้วตีแล้วแล้วเป็นเนี่ยมิดฟอร์จูนที่เก็บเห็นไม่ได้ส่วนแอนครับเก็บทีมทีโมไปได้เหมือนกันครับแล้วมิดฟอร์จูนรอดอยู่ครับแล้วเนี่ยเป็นวอลมิดฟอร์จูนที่เก็บ double kill ครับเก็บทาง เอสเซียไม่ได้แล้วลักเก็บทางแอร์แล้วไม่ต้อง spark มาไม่โดนครับแต่เป็นมิดฟอร์จูนที่เก็บ triple kill ครับเก็บยิง last shot เก็บมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วก็สกอร์ตอนนี้ครับก็สามต่อยี่สิบสามครับ ไม่ห่างครับไม่ห่างไม่ห่างโห mana หมดครับทำอะไรไม่ได้ครับต้องตัด สำหรับ เนี่ยครับลองเข้าไปแล้วโหเนี่ยครับแลกกับทางมิดฟอร์จูนแล้วหนึ่งหนึ่งครับแล้วก็ เดี๋ยวมิดฟอร์จูนก็ยิงไข่ครับมันอยู่ยิงไข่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 แล้ว ก็ไข่แตกครับเรียบร้อยครับเป็นมิดฟอร์จูนที่เก็บทาง ก็ ทางทีมสีม่วงโหดมากครับ ทีมสีม่วงแกโหดจริงมากแล้วดูครับเคนเน่นครับเปิด ulti มาแล้วกาวงเว้นแล้วอูดเนี่ยครับ Light Binding ไม่ได้สวยสำหรับทางรักครับแล้วก็ซีเซนครับเก็บทางมัตตยีไม่ได้ครับแล้วมีเมคอินเลนครับจากทางมิดฟอร์จูนฝั่งสีฟ้ามาดันไว้ครับดูทีโม่เก่ามากครับทีโม่ออกมันเป็นลาบาดอนเดดแคปครับ เป็นสาย เอ พี นะ โอ้โหแล้ว Light Binding ไม่โดนครับแล้วซีเซนมาครับพยายามรีบเคลียร์ minion ครับจะเอาป้อมให้ไวที่สุดนั่นเองนะ แล้วนี่ครับโอ้ยรักโดนครับรักโดนรักเปิดก่อมาแล้วก็รอดไปได้ครับ นี่ครับเกิดออกมาครับนี่ครับออกของก็เป็นของมานาแล้วโดน Light Binding โดนซีเซตโดนทุกอย่างครับแล้วแต่การเปิดการเตรียมตอมมาแล้วกด ignite ใส่ทาง โอ้โหมิฟอร์จูนแล้วก็เก็บมิฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วเนี่ยมาเตอร์ยีเข้ามาครับ แล้วเคนเน่นครับเคนเน่นกันจะตายโดน slow ไว้หนึ่งทีแล้ววิ่งตามแล้วโอ้โห Light Binding ไม่โดนครับแต่โดนแนวหลังได้แล้วเป็นนักครับที่เก็บทางมาเตอร์ยีไม่ได้ส่วนไอ้ก็เก็บเคนเน่นครับส่วนทางวอลคุงครับเอากระบองฟาดหัวลักไปแล้วเป็นเอสเดียที่เก็บทางวอลคุงไม่ได้แล้วทางเนี่ยครับทีโม่ครับที่แอบอยู่นานครับก็เก็บทาง อานิเวียไม่ได้ครับแล้วพยายามคานเอาชีวิตรอดคานเอาชีวิตรอดครับแล้วจะรอดไหมแล้วรอดไหมกำลังจะตายแล้วลักครับ Light Binding ได้สวยแล้วกดซีเซนมาแล้วเนี่ยครับมิฟอร์จูนตายแล้วมิฟอร์จูนตายครับเป็นทีโม่ที่เก็บ ทางมิฟอร์จูนไม่ได้ครับ อุ้ยแล้วแล้วเนี่ยรอ Final Spark ครับ Final Spark มาเมื่อไหร่ครับน่าจะมีประเด็นครับ โอ้ยังยังครับสองหนึ่งศูนย์ครับมาแล้วครับ Final Spark ครับอย่าให้เห็นหัวครับเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยทีโมเลือดก็หวานเหลือเกินครับ อันนี้เวียก็ดักรออยู่ในครับ อ้าวแล้วเนี่ยครับ Light Binding ล็อกคางแอดไม่ได้เรียบร้อยครับเป็นว่าจูนแอบแอดไม่ได้ครับ มีว่าจูนออกอะไรมาเนี่ยดูหน่อยโอ้โหออกเป็น ไอ อี ครับกับซิลครับเอายิงแรงนั่นเองครับ นี่ครับอยู่อยู่กลางวงครับอยู่กลางกาเชียร์สตอมแล้วก็เรียบร้อยจิตสัมผัสยิงชัดๆครับแล้วโหแล้วมิดฟอร์จูนทางสีม่วงครับกด ulti มาเก็บทางมันได้ยีไม่ได้แล้วเก็บนี่ก็เก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับส่วนตะกี้ครับเอสเซียครับ โดดเข้าไปครับเก็บทางทีโม่ไม่ได้นะก็ตามนะครับหูแล้วออกมาเป็นดับเบิลเน็ตแคทต่อก่อครับแล้วก็แอมพลิฟายทูทูนะแล้วก็ น่าจะได้ป้อมไปด้วยครับเรียบร้อยครับทางทีมสีม่วงได้ป้อมไหมครับสิบเอ็ดนาทีครับสามสิบสองต่อเจ็ดนะ น้ำแข็งมันต้องเอาไว้ตอนกันให้เพื่อนไม่บวกครับ ส่วนโอ้โห อูแอร์ครับออกมาเป็นของป้องกันทั้งนั้นเลยครับ แล้วไลท์ไปโอ้โหไลท์ไปยิ่งไม่โดนครับ แล้วโอ้โหมีสารตีพี่ฟอร์จูนทีมสีฟ้าก็ไม่มีอะไรนะโหอดของกันเวททั้งนั้นเลยครับ คือฝั่งนี้จะไม่มี damage เลยนะถ้าเกิดแบบเอาแล้วโอ้โหทางเคนเนนโดน stun ไว้แต่ทางอนิเวียก็โดน Light Binding ไว้ครับหูเข้าไม่ได้นะ แล้วแอด ulti มาโอ้โหเนี่ยครับผ่ากลางวงครับ แล้วโอ้เคนเนนกำลังจะตายครับแล้ว รอดเฉยครับเคนเนน แล้วโอ้มิฟอร์จูนยิงแรกกันยิงแรกกันแต่มาสเตอร์ยีครับเข้ามาสับมิฟอร์จูนมิฟอร์จูนโดนจี้ไปหนึ่งทีแล้วก็ตายครับเป็นทางทีโม่ที่เก็บมาสเตอร์ยีไม่ได้ครับแล้วก็ทางอนิเวียครับเก็บเคนเนนไม่ได้แล้วอนิเวียตายแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นมิฟอร์จูนที่เก็บทางอนิเวียไม่ได้ครับแล้วแอดครับโดนลุมอย่างนี้จะรอดเหรอจ๊ะแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางทีโม่ที่เก็บแอดไปได้นะ แล้วมิฟอร์จูนครับยังไม่เลิกครับโอ้แล้วเนี่ยเอสเดียเข้ามาพยายามจะเก็บทางลักครับแต่ก็เนี่ยลักเขาใส่ skill ก่อให้ตัวเองครับแล้วก็รอดตายไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทีโม่ที่ยิงทาง มิดฟอร์จูนครับล่วงไปครับก็ แทบแทบจะหมดทีมครับ วอลคุงนี่ไม่ค่อยจะทำอะไรครับก็ยังยิงได้ครับได้ดูครับมิดฟอร์จูนครับ เตรียมออก Phantom Dance ครับ ออก Statikk Shiv นี่สงสัยจะร้องโก้ครับ เคนเน่นครับออกมาเป็น Huntress Revolver นะ ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด เป็นใช้ spell แล้วจะดูดเลือดครับโอ้โหแล้วดูมิดดูครับ ทางมัตตยีเก่าครับนี่ครับเล่นสาย เอ ดี ครับแต่เข้าไปเก่าครับโดนชุดเดียวครับโดนเคนเน่นเก็บไปได้เฉยแล้วโอ้โห ulti จากมิดฟอร์จูนมาครับแต่มันเนี่ยครับโปโตซัวล้วนๆครับแล้วเนี่ยไลเฟสฟอร์สมาครับแต่ก็โดนทางลาครับแต่ก็ไม่กล้าเข้ากันนะ เราพยายามจำชื่อ skill อยู่ครับตรงนี้ โอ้โหนี่ครับแล้วรักครับรักโดนเข้าไปทีแล้วไปนอนสปาร์คเก็บเอสเซียไปได้แต่ก็โดนอานิเวียครับจากการกาเซียตอมครับเก็บไปได้แล้วโอ้โหเนี่ยโดนเรียบร้อย นี่ครับทางเคนเนนจะเข้ามาครับโดนไอมิรูยัดหน้าครับเป็นแต่เป็นเอสเซียที่รัดช็อตเก็บคิวได้แล้วเนี่ยครับพยายามจะเข้ามาเก็บในป่าเก็บจีโมแต่ก็โดนวอลคุงครับเก็บเอสเซียไปได้แล้วทางมิดฟอร์จูนก็เก็บทาง เอแอสไปได้แล้วเนี่ยมิดฟอร์จูนครับโดนโอ้โหโดนทาง โดนทางมัตยีไล่ฟันครับแต่ก็มีแต่ตายไปเหมือนกันนะแต่ก็โดนทางทีโม่ครับแก้แค้นคืนให้ได้นะแล้วก็เรียบร้อยครับ ทางวอลคุงครับเป็นไทแมทนะ ออกมาก่อนแล้วไทแมทเปครับ โอ้โหแล้วการเซียสตอมนี่ถึงเขาไม่ยอมเปิดที่สุดเพราะมานาเขาน้อยนะมานาสองพันนี่ถือว่าน้อยมากครับ ก็ก็เอา เอ็ม วี พี ไปเลยครับพี่ผมก็อยากจะให้เขาครับผมเห็นผมเห็นเขาเล่นผมก็เข้าใจครับว่า เขาเพิ่งมาเล่นใหม่นะก็เป็นผู้เล่นใหม่ครับแล้วนี่ครับเป็นไข่ครับสำหรับทาง สำหรับทาง อานิเวียครับโอ้โหแล้วก็รอดตายเฉยครับพอเลือดเหลือกลับมาแล้วก็เนี่ยครับการเซียนตอมดักไว้ครับอ่ะแล้วเอสเซียโอ้โหโดนไปนอนสปาร์กจากลักครับหัวขาดไปแล้วมีฟอร์จูนโดนกำแพงน้ำแข็งของเพื่อนเฉยเลยครับเนี่ยครับอานิเวียช็อตนี้ครับมันต้อง เอ็ม วี พี ครับ โอ้โหมันเขาต้อง เอ็ม วี พี แล้วครับกลางกรงน้ำแข็งไว้ครับแต่ดักเพื่อนตัวเองไม่ให้หนีครับแล้วก็ได้ inhibitor ไปครับ คือมาสเตอร์ยีครับผมให้เดานะก็ก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่ครับก็ต้องเข้าใจครับ แล้วก็โอ้โหเนี่ยมาสเตอร์ยีเข้ามาครับเนี่ยโดนหนึ่งสองสามทีครับแล้วโอ้โหโดนทุกอย่างครับ โอ้แล้วโอ้โหแอด ulti มาครับเต็มหัวลักแล้วพยายามจะเข้ามายิงลักแต่โดนมิสฟอร์จูนกา ulti เข้ามาแล้วโดนสองตัวแล้วโอ้โหแล้วรอดไปได้เฉยครับแล้วติดมิด แล้วเคนเนนเข้ามาโอ้โหโดน slow ไว้โอ้โหแล้วมิสฟอร์จูน ulti สวนมาคืนเหมือนกันสำหรับทีมสีฟ้าครับแล้วก็รอดตายกันไม่ได้ครับแต่นี่เป็นทีโมที่โดนทางแอด shutdown ไปครับแล้วก็ทางลักก็เก็บทางแอดไม่ได้เลนเลี้ยวเข้ามาพยายามจะเก็บเคนเน่นครับแต่เนี่ยโดนไลท์ไบดิ้งล็อกขาไว้แล้วโดนมิสฟอร์จูนยิงเป็น double kill ของลักครับที่ร้านต่อเก็บทางเอสเดียวไปได้ครับแล้วอูไฟนอลสปาร์คมาครับแอนดีเวียเกือบตายครับต้องคานกลับบ้านครับแล้วเหลือเนี่ยมิสฟอร์จูนครับกดวิ่งเร็วมากดวิ่งเร็วมาแล้วกดขุมอีกเลน slow ไว้ครับแต่ก็จบแค่นั้นนะ เหลือเลือดเจ็ดสิบเจ็ดครับ แล้วก็เป็นเกนเน่นครับที่เก็บมิสฟอร์จูนไม่ได้คนหนึ่งครับโอ้โหเก็บตรงไหนไม่รู้ครับ เก็บตรงไหนครับแต่แถวนี้แหละครับน่าจะส่งไปกองอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ครับเหลือเลือดอยู่แปดร้อยกว่าครับโดน Final Spark จากของทาง ของทางลักเข้าไปนี่ก็น่าจะโอ้โหแล้วปิดอ่ะไลท์ไบดิ้งแล้วสี่เซนทันทีครับแล้วดูดิครับโดนยิงไปสามทีน้ำตาแทบไหลครับแล้ววอลคูติเข้ามาครับไม่โดนอะไรเลยครับมีแต่โพโตซัวและเอสเดียวเข้ามาครับพยายามจะเข้ามาเก็บแล้วแล้วเนี่ยครับมาตาเยียบ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ครับเรียบร้อยโดนทีโมเก็บไปแล้วแนวหลังครับเป็นมิดฟอร์จูนครับเก็บแอดไปได้ครับแล้วก็โอ้โหเรียบ แอนนิเวียครับยังยังครับแล้วไปนอนสปาร์คมาเรียบร้อยครับเผาขนแอนนิเวียล่วงไปแล้วครับ โอ้ย เอ็ม วี พี ของเกมนี้ครับยกยกให้เขากันเลยใช่ไหมเนี่ย ที่จริงอ่ะผมว่าคนนี้เล่นดีครับ อันนิเวียครับบางจังหวะครับเล่นดีบางจังหวะนะ แต่ฝั่งทีมสีม่วงครับก็ต้องมีตัว ถือว่า เป็นคนที่ใจกล้ามากครับมาสเตอร์ยีครับที่สามารถตบเรียนได้โอ้โหแล้วนี่ครับสาด ulti ไปครับ เนี่ยครับพื้นสะอาดครับสำหรับมิดฟอร์จูนครับ ไม่มีแล้วครับคุณสมัยอินดี้เอาไว้พรุ่งเอาไว้เอาไว้วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันแล้วนี่ครับทีโมโดนอะไรยิงโอ้แต่มิดฟอร์จูนการ ulti ไปโดนสามตัวเต็มแล้วกำลังจะตายแล้วเป็นแอดที่ shutdown นะมิดฟอร์จูนไม่ได้ส่วนมิดฟอร์จูนก็เก็บแอดไม่ได้เหมือนกันแล้ววอลคุงเข้ามาครับพยายามจะเก็บทางมาสเตอร์ยีแล้วมาสเตอร์ยีกดโกดหนีไม่ได้เลยแต่วอลคุงคัดผ่านไปเก็บมิดฟอร์จูนได้ครับแนวหลังแล้วเนี่ยก็ด้วยไทยแมทครับเก็บมาสเตอร์ยีไม่ได้ตัวหนึ่งแล้วเอสเซียก็เก็บมิดฟอร์ทางวอลคุงคืนไม่ได้ครับแล้วลักมาครับไลท์ไปดิ้งมาได้สวยครับแล้วตีเซนมาแล้วยืนแรกอยู่ในการเซียนตอมจะไหวแล้วแล้วก็ไม่ไหวครับเป็น shutdown จากทางอานิเวียที่เก็บทางลักไม่ได้แต่ทีโม่ก็เอามาเอาคืนแทนลักได้ครับเก็บอานิเวียไปได้คืนเหมือนกันนะก็พรุ่งนี้ก็ เฮ้ย พรุ่งนี้ผมไม่ได้ครับพรุ่งนี้ผมไม่อยู่พรุ่งนี้ผมไปธุระหนึ่งวันครับก็น่าจะเป็นพี่คาตูนะก็จะประมาณสี่โมงประมาณนี้ครับ น่าเป็นพี่คาตูนมาแทนนะ ตะกี้ครับแกบวกกันช็อตกันมันมากครับ แล้วมาหูมาครับ อะไรเนี่ยซังไงเบสอะไรเนี่ยซังไงเบสนะครับเราเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับง่ายๆครับ น่าจะเป็นพี่ตูนนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรพลาดนะเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปทำธุระครับ ไม่ได้เข้ามานะ โอ้ยแล้วเนี่ยครับโอ้ดูครับโดนทีโมยิงสองทีครับมิสฟอร์จูนทางแอด ทางมัตเตอร์ยีแต่แอดก็ยิงไม่แรงครับออกมาเป็นของนี้ซะมากกว่าแล้วเป็น double kill ของมิสฟอร์จูนครับที่เก็บทางแอดกับทางมัตเตอร์ยีไม่ได้แล้วดูครับกี้ห้าร้อยครับกี้ห้าร้อยแล้วเป็นนี่ครับฟอร์สไปครับที่เก็บทางทีโมไม่ได้แล้วหูนี่มิสฟอร์จูนยิงแรกแล้วเอสเดียวเดินเข้ามาโดนยิงเข้าไปดอกนึงโดนฟอร์สไปโดนฟอร์สเฟสครับแล้วก็กำลังจะตายแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นดับ triple kill ของทางมิสฟอร์จูนครับที่เก็บแอนนิเวียเก็บมิสฟอร์จูนแล้วก็เก็บทางเอสเรียวไม่ได้ครับ สามตัวรวดครับ นี่ครับยิงยิงกี้เดียวเดียวละห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยหกร้อยครับเอสเรียวเดินเข้ามาครับเลือดหายไปข้อๆครับ แล้วก็ถ่ายป้อมทันทีครับ แล้วนี่มีการยิงยักษ์หลอกกันครับสองคนครับ ดูครับเนี่ยครับเนี่ยปล่อยให้แอดยิงครับเนี่ยปล่อยให้แอดยิงครับเพราะแอดไม่มีของครับแอดออกมาเป็นครับตีเกอร์อาร์กาครับกับตาฟอร์เซนฮาร์ดครับโอ้โหแล้วเป็น ลักครับที่เอาไว้ต้องสปาร์คเด็ดหัวแอดไปโอ้โหแล้วเกือบตายครับเอสเรียติงเข้ามาแต่นี่ครับได้ก่อของทางลักด้วยและเอสเซียกำลังจะตายครับโดนไล่ลุมยิงแล้วเป็นวอลคุงครับที่ตีหัวเอสเซียล่วงไปครับ รอดตายเฉยอะ แล้วก็นี่ครับจะถึง tower ใหญ่แล้วครับเคนเน่นครับ นี่เคนเน่นก็ยังไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลยนะ และนี่กำลังจะตายตรงนี้แหละครับแล้วฟอสเฟสมาหูไม่โดนลักไม่โดนใครเลยแล้วตีเซนแล้วก็ไปโนสปาร์คหลบได้เฉยครับสิบล้อหักหลบแล้วการเตรียมซ้อมและกลายเป็นไข่อะไรยิงไข่กันอยู่ครับแต่เขาอีกสองคนครับเขาเขายิงบ้านเขายิงบ้านอยู่ครับ โดนทุกอย่างครับโอ้โหโดน แล้วเฟสเฟสมาแล้วเรียบร้อยเป็นเฟสเฟสครับของอานิเวียที่เก็บทางลักไม่ได้ครับแล้วทางแอร์ครับก็ไปเก็บทางทีโมไม่ได้แล้วมาสเตอร์ยีมาแล้วครับเนี่ยครับคนเปิดประเด็นของเกมนี้ครับ โอ้โหแล้ววอลคุงครับวินวอลเข้ามาครับแล้ววินวอลมันหายครับเราต้องถอยครับ โอ้แล้วถึงบ้านครับ คือตอนนี้ครับสกอร์ kill ไม่ห่างครับห้าสิบเอ็ดไอ้หกสิบสี่ต่อสิบเก้าครับก็นี้หน่อยๆครับ โหเนี่ยครับแอดสายโปรครับสายใหม่ครับ นานๆทีผมจะเห็นครับ ออกมาเป็นซีเกอร์อาร์มการ์ดครับ เนเจอรี่เลนล็อกครับฟอร์เซนฮาร์ดครับ เออ ตัวสมิธฟอร์จูนครับออกมาเป็นเนี่ยแมนออฟแมลโมทีสครับแล้วก็เกาะเนี่ยครับสปิริตไว ไวเซครับแล้วเนี่ยดูครับ มาเป็นอานิเวียที่เก็บทางวอลคุงไม่ได้ครับ เราก็ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ เอานี้เพราะเราดูของอยู่แล้วนี่โอ้โหเคนเน่นครับบิงโอ้โหแล้วเนี่ยครับอานิเวียครับ man of the match จริงๆครับเนี่ยครับโอ้โหแล้วไปต้นสปาร์คมาครับสำหรับสตาร์ ลักครับแล้วก็เนี่ยเป็นทีโมที่เก็บมาสเตอร์ยีกับทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแต่อานิเวียเก็บทางทีโมไม่ได้แล้วมิดฟอร์จูนยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่แล้วลักเข้ามาครับแล้วก็โดน stun ของทาง อานิเวียหยุดไม่ได้ครับ แอดสายเวทครับ เนี่ยครับแอดสายใหม่ครับผมเกิดมาไม่เคยผมไม่เคยเห็นครับออก Seeker Armguard แล้วออกมาเป็นซอนย่าเฮาการ์ดครับออก Frozen Heart ครับมันสุดยอดแอดจริงๆครับเอาอันนี้ไปเลยครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับแล้วดูครับนี่ครับออกเข้ามาโหโดนลักสีเซนโดนล็อกโหแล้วกด แล้วด่าเขาทำงานครับการเวทแล้วโหเนี่ยยืนยิงกับแอดแอดก็ยิงยิงนิ่มครับแล้วโหแต่ครั้งนี้ครับอันนี้เวียกำแพงได้สวยแต่เนี่ยมิดฟอร์จูนมาสวยเหลือเกินครับเก็บทางมิดฟอร์จูนทางฝั่งทีมสีฟ้าไม่ได้ครับ คือมิดฟอร์จูนครับออกเนี่ยดูดเลือดมาก็ชิวอะครับดูว่าดูดเลือดที่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ ยิงพังหมดครับ แล้วเคนเน่นเข้ามาโอ้เข้ามาแล้วเคนเน่นเข้ามาเจอต่อโอ้โหแอดก็เจอต่อเนี่ย ulti ของแอดครับทำเลือดลักหายไปครึ่งหลอดครับแล้วมีการเปิดกล่องเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับไล่บายิงมาแล้วก็ซีเซนตามมาแล้วโอ้แล้วดูครับ ดูทางมิดฟอร์จูนยิงครับยิงแอดล่วงไปเสร็จครับตามด้วยนี่เลยครับ มัตตยีครับที่โดดเข้ามาหมายจะเก็บเขาครับ โอ้โหยิงแรงเหลือเกินครับคีทีก็ไม่เท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับและเอสเรียวโดนไล่บายดิ้งไว้โดนซีเซนครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นแอดเป็นลักที่เก็บทางเอสเรียวไปได้ครับ โอ้โหแฟตเฟนมาก็โดนกันครับ เนี่ยครับลุงคนยิงหนึ่งสองสามสี่ห้าทีครับเรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยเป็น legendary ทันทีครับสำหรับทางมิดฟอร์จูนของคุณจิ๋วนะยิงโหดเหลือเกินแล้วก็ยิง tower เรียบร้อยครับน่าจะบ้านแตกสแลกขาดกันไปครับ ก็วันนี้ครับเราแสดงให้เห็นนะว่าเจอแอสสายใหม่ครับก็ จบเกมครับก็เป็นทางฝั่งทีมสีม่วงนะที่เอาชนะฝั่งทีมสีฟ้าไปได้ครับก็ยินดีด้วยนะขอบคุณผู้เล่นทุกคนครับที่มาเล่นสนุกกับเรานะวันนี้ครับก็ วันนี้ครับก็ฉลองครบรอบ แอล แอล หนึ่งปีครับก็อย่าลืมไป ใครที่อยากเติมตังค์ครับตอนนี้ครับก็คูณสามร้อย สามสิบหรือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเนี่ยครับก็อย่าพลาดครับสำหรับใครที่รอพวกแต้มทั้งหลายครับก็ตอนนี้เขาช่วงคูณอยู่นะอย่าพลาดนะ แล้วโอเคครับกระชาครับผมมีเรื่องให้คุณนะ ขอเลยครับ วันจันทร์นะผมต้องเขียนคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์ครับบวกสิบปปบวกสิบ uncommon ครับซึ่ง ผมยังหาคนฟันธงไม่ได้ครับเนื่องจากว่าตอนนี้พี่เมอร์เมดก็ได้วางมือไปแล้วครับจากกระทู้ดังกล่าวครับก็ เราอยากจะขอความร่วมมือจากคุณกระชาครับช่วยมาเป็นแพะให้เราหน่อยได้ไหมครับ ถ้าเกิดได้เราจะดีมากครับ ขอคำตอบเดี๋ยวนี้เลยก็ดีครับผมจะได้เตรียมคู่ไว้วันจันทร์ครับผูกระชาครับอย่าไปกลัวครับไก่แค่การฟันธงครับ โอเคมากกระชาครับเดี๋ยววันจันทร์เราจะส่งคู่ให้ครับทาง เฟซบุ๊ก นะ เราไม่ได้บอกให้คุณเป็นแพ้ครับเราบอกแค่ว่าช่วยเราหน่อยครับ โอเคป่ะ โอเคป่ะโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะ แล้ววันนี้ครับหนึ่งปี แอล แอล ก็ใครที่ชอบเล่น แอล แอล ครับก็ ต่อไปครับผมก็จะพากต่อไปครับที่มี แอล แอล นะก็ คาชาครับไม่ต้องคุยอีกทีครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะส่งคู่ให้แล้วก็ตอบกลับมาอย่างไวนะครับ